มาเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อ มาเด้อจ้ามื้อนี้เมนูผักต้มจ้าน้ำพริกจ้าน้ำพริกแจ่วจ้า เนี่ย แจ่วกระเทียมแจ่วหอมจ้า อันนี้เป็นบักบักแข้ง แล้วก็อันนี้เป็น ผักคะน้า แล้วก็กะหล่ำปี แล้วก็มีไข่ต้ม ปลาทูนึ่งคือเก่าจ้าพี่น้อง แล้วก็ติดตามด้วยบักนาว บักนาวบักนาวบักนาวเอาไว้ทับบีบใส่จ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องปองป่ายสุขทุกคนเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้าเนี่ย เมนูอาหารยายแก้วจ้ะเป็นแบบพื้นบ้านเด้อพี่น้องเด้อหมูเจ้าอย่าเฝ้าเบื่อเด้อจ้าข่อยบ่ได้กินหมูกิน <coughs> กินหมูกินหยังน้ำเขาดอกจ้ะพี่น้องเนี่ย ข่อยเป็นไขมันข่อยเจ้าก็ข่อยทำคลิปลงแต่พวกกันผักพวกหยังเด้อพี่น้องเด้อพวกผักพวกอันอีหยังที่บ่มีไขมันนะจ๊ะที่บ่บ่บ่เกี่ยวข้องกับน้ำมันหมูน้ำมันพืชนะจ๊ะพี่น้อง นี่เด้ออาจจะเป็นของหลานเป็นไข่ทอดไข่เจียวนะเป็นของหลานจ้ะ เนี่ยยายแก้วกินเท่านี้แหละพี่น้อง มาเด้อพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อจ้ะ แซ่บๆน้ำยายแก้วเด้อจ้ะอันนี้แจ่วจ้ะพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ แจ่ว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 อีหยังอะ แจ่วกับหอมกระเทียมมาจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันจ้ะแซ่บๆบ๊ายบายฮักสุขุสุคนเด้ออาหารพื้นเมืองเด้อจ้า